วิธีการรับอั่งเปาฟรีประจำวันนะคะ ให้เรากดที่ลิงก์นะ พอเรากดที่ลิงก์เสร็จเขาจะขึ้นหน้าแบบนี้ให้ ช่องนี้ให้ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราเข้าไป เสร็จแล้วกดที่ตกลงด้านล่าง พอเรากดที่ตกลงเสร็จระบบจะให้เราเลือกซองหนึ่งอัน เราก็ทำการกดเลือกซองนะคะ พอเราเลือกซองเสร็จระบบจะบอกนะคะว่าเราได้รับเงินกี่บาท นี่ตามนี้ แต่ในทางกลับกันถ้าใครที่กดที่ลิงก์ไปแล้วเขาขึ้นว่าซองของขวัญแจกหมดแล้ว นั่นเท่ากับว่าซองนี้มีคนรับไปหมดแล้วนะคะ ยังไงก็รอในวันถัดไปละกัน สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้ก็แจก wallet ฟรีประจำวันนะคะ ใครที่อยากได้ wallet ฟรีดูคลิปให้จบ ใครยังไม่เคยได้ก็ขอให้ได้ เอาใจช่วยให้ได้ ส่วนใครที่ได้บ่อยแล้วก็ดีใจด้วย ใครที่รับไม่เป็นดูคลิปให้จบจะได้เข้าใจ การรับมันไม่ได้มีอะไรยุ่งยากหรอกค่ะ เพียงแค่คุณมาทันในเอ่อในจำนวนคนที่นุชได้สร้างซองไป คุณก็ได้ wallet ฟรีไป แต่ถ้าไม่ทันก็โค้ดอั่งเปามี หรือในวันถัดไปก็มีเอาใจช่วยนะคะ ส่วนการแจกของเราวันนี้การแจกก็ยังคงเป็นแจกแบบปักหมุดเหมือนเดิม วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ใช่ไหมก็สิ้นเดือนละกันเนาะ สิ้นเดือนถ้าอยากได้เยอะกว่านี้ก็สิ้นเดือนเดี๋ยวค่อยมาร่วมสนุกกันอีกทีสำหรับคนที่มองว่าประจำวันมันน้อยเกินไป แต่ถ้าใครที่ถือว่าคิดว่าก็มาทุกวันอยู่แล้วได้ไม่ได้ก็ถือว่าเป็นการมาพูดคุยกันประจำวันก็ดีใจด้วยและก็ขอบคุณนะคะที่คิดแบบนี้ วันนี้นะ การแจกก็ยังคงเป็นการแจกแบบปักหมุดเหมือนเดิม เวลาที่จะสามารถรับอั่งเปาได้ก็คือ ยี่สิบสองนาฬิกาสี่นาทีใครดูจบแล้วมารอที่คอมเมนต์ได้เลย ใครชอบกิจกรรมแบบนี้กดติดตามไว้นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆหรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ